โคตรพ่อโคตรแม่หูเลย
อ่าตัวนี้นะครับโฟกัสนะครับ ตัวต่อมานะครับ จากอบอุ่นฟาร์มอาณาจักรงัวดำหมอแคนเช่นกันนะครับเจ้าโฟกัสนะครับ เป็นอ่าปัจจุบันอายุ 2 ปีกับ 20 วันนะครับ อยู่อำเภอน้องน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เป็นลูกของมาริโอนะครับ ส่วนแม่คือแม่มิดแกนนะครับ มิดแกนเป็นลูกของดำหยุดโลกบวกแบ็กยูโรนะครับ ตัวนี้รวมสายหูไว้ในตัวนะครับ ปัจจุบันนะครับมีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วชุดละ 8,000 บาท 10 แถม 2 ครับ ตัวนี้นะครับเรามาดูความโดดเด่นของเขากันครับ
อ้าวมาดู คนจูงเป็นเด็กน้อยแล้วอ่ะลูกสาวหันมาพี่หันมาพี่
หันหน้ามาครู
หันหน้าไปทางรถหันหน้าไปทางรถ
หันหน้าใส่ผู้ชมนู่นนะครับ
เป็นไงครับสสตัวนี้
อ่า
โคตรพ่อโคตรแม่หูเดี๋ยวอย่างเดียวหมากัดหูไปสักหน่อย เออ เออถูกละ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 เออเนี่ยถูกละถูกละเออพิกัดพิกัดเออพิกัด
นิ่งไว้นิ่งไว้กัดกัดนิ่งไว้
พิกัด เบิ้งเบิ้งหัวกับเบิ้งหัวกับบาล หัวกับบาลเนี่ยแต่พี่นานี่อาจจะเห็นแขว
ตัวนี้ใครมีแม่สีใส่สีใครมีแม่ขาวใส่ขาวนะครับสสเนาะ
เออ เอาแม่แดงมาใส่เลย
อ่าครับเพราะเขามีเลือดงัวแดง
มีเลือดวัวแดง
มีมีแดงครึ่งหนึ่งมีแดงครึ่งหนึ่ง
วัวดำด้วยนะ
มีแดงมีดำมีขาวอยู่ในตัวครบเลย
อ่ามีอยู่ในตัวนี้แหละ
แม่แม่เขาสีดำพ่อเขาสีแดงนะครับ เป็นสายใหม่ เป็นสายใหม่
นี่นะครับงัวรุ่นใหม่ต้องได้ทั้งหน้าหูและตัวเนื้อนะครับใช่ไหมครับสส
ปะ ใช่ ถ้ามีแต่หูไม่มีเนื้อนี่ก็ไม่เป็นท่า
ใช่ครับ
เออถ้ามีเนื้อ มีหูไม่สวยก็เป็น เอาไปทำซกเล็ก เอออ้าวปรบมือให้หน่อยนี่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 ไปแล้วแล่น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 
เห็นกระบาลเห็นกระบาล
อ่าใคร ใคร
เห็นกระบาลตัวนี้นะคิดถึงไอ้เพชรเมืองท่านะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เหมือนกันเดะเลยเพชรเมืองท่าของเอ่อสุภชัยฟาร์ม
ถาม ถามเซียนเก่าๆว่า สีมันเหมือนเพิ่มโชค โอ้
ครับ ตัวนี้นะครับใครอยากพัฒนากับงัวขาวหรืองัวสีนะครับ เพราะเขาในสายเรื่องเขามีทั้งงัวสีและงัวขาวและงัวงัวดำอยู่ในตัวด้วยนะครับ
ออกได้ทุกสีครับพ่อตัวนี้
ออกได้ทุกสีครับน้ำเชื้อเพิ่งได้หมาดๆเลยนะครับ ใครสนใจลองติดต่อสอบถามได้ที่อ่าฟาร์มกูชาตินะครับ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ ตัวนี้โชว์ในโซเชียลบ่อยอยู่ครับ ตัวนี้เป็นที่อ่าจับตามองในในตอนนี้มากๆเลยนะครับอาจารย์
ครับผม
เพราะว่าใครๆก็กำลังอยากเห็นว่าหูสวยหูเยอะจริงอย่างในภาพที่ลงไหมครับ
ก็ หูหูกับหัวนี่โดดเด่นมากเลย
อบอุ่นฟาร์ม
ครับผม
อบอุ่น.